สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการล็อคแอป messenger บนมือถือ Android นะครับ เพื่อป้องกันคนอื่นแอบเล่นแอบส่องนะครับ ก็สามารถป้องกันได้นะครับ ขั้นแรกนะครับให้ไปที่การตั้งค่าของมือถือเรานะครับ จากนั้นก็พิมพ์คำว่าล็อคแอปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถพิมพ์ค้นหาได้นะครับ ส่วนถ้าใครไม่เจอตรงหน้านี้นะครับ ก็สามารถหาตรงคำว่าแอปนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าล็อคแอปนะครับ มือถือแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะสามารถค้นหาคำใกล้เคียงกันได้นะครับ กดไปนะครับ แล้วก็กดเปิดใช้งานเลยนะครับ เขาก็จะให้เราวาดหน้าจอนะครับ เพื่อล็อกนะครับ รูปแบบที่เราต้องการจะล็อกนะครับ เราก็วาดนะครับ กดถัดไปนะครับ อันนี้ก็กดเพิ่มภายหลังนะครับ แล้วก็รอนะครับ แล้วก็กดไม่ใช่ตอนนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เลือกแอปที่เราต้องการที่จะล็อกนะครับ อันนี้ผมจะล็อกเฉพาะ messenger นะครับ อันนี้ผมจะปิดแอปอื่นไว้นะครับ แล้วเราก็กดคำว่าใช้ล็อกแอปเลยครับ ตัวสีเขียวด้านล่างนะครับ จากนั้นเราก็ยืนยันลายนิ้วมือของเรานะครับ นี่ครับ ก็ล็อกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้า messenger ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะให้เราวาดหน้าจอนะครับ หรือใช้ลายนิ้วมือนะครับ นี่ครับ ก็ง่ายๆแค่นี้แหละครับสำหรับวิธีการล็อก messenger นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ